สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนดึกๆนะคะ ไม่ดึกแล้วนะจะค่ำ จะค่ำแล้วจะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะมาพบกับแนวทางดาวโจนส์รอบ VIP นะคะ วันนี้แอดว่างนิดหน่อยนะคะฮานอยแอดไม่ได้ลงให้นะคะ แต่ว่าแอดลงในช่องชุมชนนะ ที่ แอดโพสให้ในช่องชุมชนนะคะ วันนี้เข้าทั้ง 4 ฮานอยเลยนะคะเดี๋ยวฮานอย VIP นะคะแอดให้ไป 469384 นะคะ วิ่งรูด 8 กับ 4 ฟัน 8 นะคะ ฮานอยรอบ VIP รอบเฉพาะกิจเข้า 3663 นะคะ รอบ พิเศษเข้า 4334 ไม่ใช่ไหมอ๋อนอยกาชาดนะคะ มีนอยกาชาดด้วยนอยกาชาดเข้า 4334 นอยพิเศษเข้า 9669 แล้วก็นอยปกติเข้า 88 แล้วก็ 3 ตัวบนด้วยนะคะ 349 เนาะเข้าทั้ง 3 4 นอยเลยนะคะเหลือฮานอย VIP นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหรือเปล่าอ่ะ โอเค เรามาดูของดาวโจนส์รอบ VIP วันนี้นะคะ ตัวเด่นให้ 247162 วิ่งรูด 1 กับ 7 ให้ฟัน 1 นะคะ จับวินในตารางก็จะมี 1441 1661 7227 6446 6776 4774 6226 2442 เบิ้ลก็จะมี 2255 นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 1441 1661 7227 4664 นะคะ ตัวเจาะที่จะให้ไป หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินดูเนอะแต่ที่เน้นๆก็เน้นวิ่งรูด 1 กับ 7 แล้วก็ฟัน 1 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นแนวทาง ดาวโจนส์ ฮานอยรอบ VIP ไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ